ครับอยู่ในช่องก็อฟฟี่ลูกชายเทวดาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาทำเมนูวุ่นวายเหมือนเดิมครับผม เป็นเมนูข้าวผัด ข้าวผัดไข่นะครับผม ก็เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ วันนี้มา ผัดเลยนะครับผม ไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับ อุ้ยน้ำมันเยอะเว้ย ใช่น้ำมันหลายโพด กระเทียมครับแรง กระทะร้อนเกินนะฮะ เทียมพอบุบๆนะฮะกระเทียมใหม่ ตอกไข่อะ เห็นไข่ไหมแม่ ฮะเห็นเจียวไหม ขอนิดนึงฮะ มา ใส่ข้าวครับ ง่ายๆเลยครับ ใส่เกลือครับนิดหน่อยครับผม ดูแสงด้วยเด้อ แสงมืดไหม พริกก็ไม่ต้องอะไรเยอะเนาะซอยเลยบ่ มีดก็ไม่คมนั่น มีดมันไม่คม
แต่มองข้างแต่ใส่มองตกตก ใส่มองข้างคน
ผงนัวครับ ซีอิ๊ว ซอสเขียว ปลาไว้ที่หลังนะครับ หอมกระทะ เอาใส่หอม มืด ใส่พริกครับ เนี่ยมัด
ไม้ยังสร้างสักไม้ ที่เป็นตัวไปที่
หืม โห หอมฉุยเลย
แขนตาไป
เดี๋ยวชิม โอ้ เพิ่มพริกไทยหน่อยครับ พริกไทยหมดแล้ว หอมฉุยเลย
ชิมหน่อยนะ เป็นยังไงมั่ง
จะให้ยายกินตอนแรกเลย
ชิมก่อนนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย โอ้ยายเป็นเมียด้วย
เป็นไงยาย
เยี่ยมจริงๆอร่อยมากๆพอดีพอดีเลย
อาจารย์มาเดี๋ยวใส่ให้กินข้าวเย็นเลย
พอดีเลยนี่นะ
อาจารย์เอาเรื่อง
อืม
เดี๋ยวให้ตากล้อง
โรไปมันเยอะสามต้น
อืม
อร่อย
เอาเนี่ยอร่อย
ไปเติมน้ำปลานะฮะ
เลยพอดีค่ะ
ใครชอบก็ใส่น้ำปลาเอา
เป็นมาก อืม
ธรรมดา
แซ่บค่ะโอ้พ่อพ่อโอ้อร่อยอร่อย
นะครับ เสร็จข้าวเย็นฮะ
เยี่ยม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 
ข้าวแฉะไปหน่อยนะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็พลาดก็ติชมได้นะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเป็นข้าวผัดง่ายๆนะครับ
อืม
ข้าวผัดไข่นะครับ แต่อร่อยนะครับผม นี่ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ